ผบครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ ยี่สิบแปด บ้านมู่เป็นตระกูลตระกูลธรรมดาตระกูลหนึ่ง แต่ไปทำให้คนใหญ่คนโตไม่พอใจเลยต้องแยกย้ายกัน ฉันก็ได้แต่งงานมาที่เมืองนี้ และเปิดร้านขายยากับสามี พอจากกับพี่ชายนี่ก็นับสิบปีแล้วไม่ได้ข่าวข่าวเขาเลย ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ เขาสบายดีแข็งแรงดีค่ะ แต่รู้สึกผิดที่ต้องทำให้ครอบครัวยากลำบากนะคะ ไม่มีที่อยู่ พูดว่าอะไรเนี่ย ครอบครัว ก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวกันสิคะ เขามาหายไปแบบนี้ พวกเราก็หาไม่เจอ อาจารย์เขาไม่อยากให้พวกคุณเจอนะคะ คือคุณเป็นน้องสาวของท่าน ต่อจากนี้หนูขอเรียกว่าคุณนาแล้วกันนะคะ ได้สิ พี่ชายของฉันถือว่าเธอเป็นผู้สืบทอดแล้ว นี่กำไลของเธอเก็บไว้นะ มีหลานดีๆแบบนี้เป็นบุญของน้านัก เด็กคนนี้มาขอความช่วยเหลือจากฉัน ต้องดูแลเขาให้ดีสินะ เออ เดี๋ยวนะไปเก็บห้องให้หนูก่อนแล้วกันนะ หนูจะได้มีที่พัก ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่ได้จะมาพักที่นี่ ต้องรีบกลับบ้านด้วยค่ะ ฮะ บ้านของตัวเองเหรอ เอ๊ะ เธอเป็นลูกสาวของท่านจอมพล เป็นลูกคุณหนูเหรอเนี่ย เออ หนูไม่ใช่ลูกคุณหนูอะไรหรอกค่ะ จริงๆแล้วหนูอยู่ชนบทมาตลอด เพิ่งกลับมาอยู่กับท่านพ่อ หลังจากทั้งที่ท่านแม่ท่านคลอดหนู สุขภาพท่านก็ไม่ค่อยดี ท่านแม่เพิ่งเสียไปยังไม่ถึงสองเดือน ส่วน แม่เลี้ยงก็ท้องลูกแฝดนะคะ คุณลุงก็มาถูกแทงตาย แต่ตำรวจก็ผิดปิดคดีไปเฉยๆ หนูมาอยู่บ้านประตูตระกูลกู้ไม่นาน พวกเขาคิดว่าหนูเป็นเด็กบ้านนอกก็เลยเอารัดเอาเปรียบกลั่นแกล้งหนู น้องสาวน้องสาวทั้งสองคนของหนูเอากรรไกรมาแทงหนู ส่วนแม่เลี้ยงกับพี่คนโตก็ยัง อะไรกันเนี่ย นี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว เป็นคนบ้านเดียวกันแท้ๆ ทำไมพวกเขาต้องทำแบบนี้ กันด้วย พวกเขาต้องได้รับกรรมค่ะ ฟ้ามีตาค่ะ แต่ฉันคิดว่าเวรกรรมยังไม่มาถึงแค่นั้นละค่ะ โถโถ เป็นคนมองโลกในแง่ดีแบบนี้นี่เอง คงลำบากน่าดูนะคะ นี่ก็ถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้ว อยู่ทานข้าวรำลึกความหลังกันดีกว่าค่ะ ผ่ารบกวนด้วยนะคะ คนอื่นในบ้านล่ะคะ อ๋อ คนแก่น่ะตายไปกันหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ฉันมีลูกอยู่ห้าคน คนโตอายุสิบสามปี เรียนอยู่โรงเรียนสตรีรัฐบาลค่ะ คนที่สองอายุสิบเอ็ดปี เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับพี่สาวของตัวเอง คนที่สามอายุแปดปีเพิ่งเข้าเรียนนะคะ ส่วนคนที่สี่และคนที่ห้าอายุหกขวบแล้วก็สี่ขวบค่ะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปวิ่งเล่นที่ไหนนะคะ อ๋อค่ะ